แม่ลำดวนที่ไม่ค่อยทันเทคโนโลยี แต่เพิ่งเริ่มหัดใช้มือถือสมาร์ทโฟน แม่บ่นว่ามือถือช้ามาก กดอะไรก็ไม่ไป ลูกชายชื่อตั้ม วัยรุ่นสายไอทีเลยเข้ามาดู แม่ตอบว่าแม่กดใจให้พ่อแก แต่พ่อแกไม่อ่าน ตั้มยิ้มขำๆ แต่น้ำเสียงของแม่ดูเศร้าปนตลก ทำให้ตั้มรู้ว่ามีบางอย่างลึกกว่านั้น ปูพื้นว่าพ่อของตั้มเสียชีวิตไปแล้วหลายปี แม่เล่าให้ลูกฟังถึงอดีตสมัยหนุ่มสาวกับพ่อลุงเก่ง ว่าเจอกันอย่างไร สื่อสารกันแบบไหนในยุคไม่มีมือถือ เล่าเรื่องรักแท้แบบบ้านๆ ผ่านจดหมาย ผ่านสายตา ผ่านเสียงเพลง ตั้มฟังแล้วอดยิ้มไม่ได้ พ่อแม่รักกันจริง แต่ก็ไม่เคยพูดกันหวานๆแบบในละคร แม่เล่าว่าทุกวันนี้เธอยังคุยกับพ่อผ่านมือถือ ส่งข้อความที่ไม่มีใครตอบ แม่ไม่ได้กดใจในแอป แม่กดใจในใจแม่ แล้วกดส่งไปที่ชื่อพ่อ เสียงบรรยายซึ้งบรรยากาศเหงาแต่ไม่เศร้า เหมือนแม่ยังมีใครให้คิดถึง ตั้มเริ่มซาบซึ้งกับความรักของแม่ที่ไม่ยอมจาง มือถือช้าเพราะเครื่องเก่า หรือใจแม่มันช้าเพราะยังไม่อยากก้าวต่อ ลูกชายถามตรงๆว่าแม่อยากให้พ่อกลับมาหรืออยากก้าวต่อไป แม่ตอบว่าไม่ต้องกลับมา ขอแค่แม่ยังได้คิดถึงก็พอแล้ว ตั้มเริ่มเข้าใจว่าบางความรักไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่ยังอยู่ในใจก็มีค่ามากพอ แม่กับตั้มเริ่มสื่อสารกันมากขึ้นผ่านมือถือไม่ใช่แค่กดไลค์ แต่คุยกันจริงๆ ตั้มเริ่มเห็นค่าในคำว่าบ้านและแม่ แม่เริ่มหัดใช้แอปแชทมากขึ้น แต่ก็ยังพิมพ์ช้าเหมือนเดิม แม่พิมพ์ไปหัวเราะไป แม่ยังพิมพ์ชื่อพ่อแกติดทุกครั้งเลยวันหนึ่งแม่ส่งข้อความหาตั้มว่า ขอบใจนะที่ยังอยู่กับแม่ ตั้มเปิดมือถือแล้วพิมพ์กลับไปว่า แม่ไม่ได้อยู่คนเดียวพ่อก็ยังอยู่ แม่ยิ้มน้ำตาคลอ บางข้อความอาจไม่เคยถูกอ่านแต่ก็ไม่เคยถูกลืม เพราะความรักไม่เคยช้าเลยสำหรับคนที่เราคิดถึงเสมอ